สวัสดีครับ ปั๊มลมฟูเซ็งนะครับ หกสิบสี่ ลิตรนะครับ ทำการ test ทดสอบ มือสองนะครับ ตัวนี้ ติดตั้งกับมอเตอร์ หนึ่งแรงนะครับ อุปกรณ์เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ตัว pressure แรงดันเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตัวเกจวัดแรงดันเปลี่ยนใหม่นะฮะ ตัว copper เปลี่ยนให้ใหม่ นะครับ ตัวนี้มอเตอร์หนึ่งแรงนะครับ ยี่ห้อเวนนะครับ สายพาน สายพานเปลี่ยนให้ใหม่นะหกสิบสี่ ลิตรนะครับ ท่านไหนสนใจทักได้เลยนะครับมือสองทำการเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ พร้อมใช้งานพร้อมรับประกันนะครับ อย่างแจ่ม สนใจทักได้เลยนะครับ เกจวัดแรงดันขึ้นปกตินะครับ เสียงเงียบ